ซองเลมายังไงซองเลมายังไงเต็มจอหรือเปล่าเต็มจอหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงซองเลไหลมาไหลมาโอ้โหอีกซองเดียวเท่านั้นอีกซองเดียวเท่านั้นจะเต็มจอหรือไม่เต็มจอหรือไม่ซองเดียวซองสุดท้ายมาแล้วโอ้โห1,000 คูณ 10ไป
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีชาว All in กันทุกคนนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมเสืออีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆแล้วผมทุน 275ครับผมแต่เราจัดกันเป็นตาละ10เลยนะครับ เพื่อการเสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับและตอนนี้จะรออะไรกันล่ะครับไปกันเลยสิครับผมไปครับผมจัดกันเลยครับผมตาละ10เรียกได้ว่าจัดกันแบบตึงๆไปเลยครับผมแม่พี่เสือของเราก็ไม่ลืมที่จะหาวกันเลยนะครับผม บรรยากาศดีๆอย่างนี้โอ้โหเรียกได้ว่าน่านอนจริงๆครับผมจัดกันไปยาวๆเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันไปยาวๆวายเด้งมายังไงโอ้โหวายเด้งมาค่อนข้างตึงครับผมวายเด้งมา1ตัวจังหวะนี้ยังไงโอ้โหหนมตรงหนมตาลไม่มาจังหวะนี้ไงวายเด้งมาอีกโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมวายเด้งมาจังหวะนี้ยังไงก็รอลุ้นกันไปยาวๆแล้วผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนวายเด้งมาอีกพี่เสือของเรายังไงโอ้โหวายมารวมกันหน้านี้212 คูณ 10ไป แล้วนะครับผม212 คูณ 10ไปเลยครับผมไม้นี้เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยนะครับผมโอ้โห เจ๋งเลยยาวเลยผมจังหวะนี้หาวอีกแล้วผมพี่เสือของเราจัดกันไปยาวๆแล้วผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันมาตึงๆเลยนะครับผม จัดกันมาเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจังหวะนี้ยังไงโอ้โห2120.00ไปเลยนะครับผม ไม่ได้ผมจังหวะนี้ส้มมาต้องขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละ60ไปเลยนะครับผมโอ้โหจัดกันมาผมลุยผมตาละ60เรียกได้ว่าสุดจัดจัดจัดเต็มเต็มจัดตึงๆกันมาเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนวายเด้งมาอีกโอ้โห วายเด้งมาอีกค่อนข้างตึงครับผมจัดกันมายาวๆจังหวะนี้พี่เสือของเราพี่เสือของเรา พี่เสือของเราโดดไปแล้วครับผมโอ้โหซ้ายขวาซ้ายไปแล้วนะครับผม ซ้ายขวาซ้ายไปซองเลมายังไงหูซองเลมายังไงจังหวะนี้ยังไงโอ้โหไหลมายาวๆไหลมายาวๆแล้วผมโอ้โห เฮ้ยซองเลเต็มจอจังหวะนี้600 คูณ 10ไปแล้วครับผม เรียกได้ว่าไม้นี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงไปแล้วผมจังหวะนี้ไงโอ้โหพันกว่าแล้วพันกว่าแล้วจังหวะนี้2,000กว่าแล้วผมจังหวะนี้ไง2,300 2,400 2,500 2,600ไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ไหลมายาวๆไหลมายาวๆผมพี่เสือแล้วจังหวะนี้3,000ไปแล้ว3,000ไปแล้ว3,000ไปแล้วจังหวะนี้3,400 3,500 3,600 3,700 3,800 4,000ไปแล้ว 4,000ไปแล้วจังหวะนี้ 6,000 มาแล้วครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยผม ไม่ไหวครับผมจังหวะนี้ 7,000 กว่าอย่างนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละ100ไปเลยนะครับผม ลุยครับผมจัดกันไปยาวๆเลยผมตาละ100โอ้จังหวะนี้อ่างเปามา
Nice.
160.00 ครับผม 160.00 ก็มาเรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมพี่เสือของเราจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยผมจังหวะนี้ส้มมาอีก 60.00 ค่อนข้างตึงโอ้โหขนมตาลมาอีกโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมจัดกันไปยาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนวายเด้งมาอีก
Nice.
วายเด้งเข้ามือพี่เสือมาอีกครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดๆจังหวะนี้ไงส้มไม่มาส้มไม่มาพี่เสือมองหาอะไรพี่เสือมองหาอะไรโอ้โหจังหวะนี้ยังไงประทัดยังไงประทัดไม่มาผมโอ้โหเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยครับผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงจังหวะนี้พี่เสือของเราโอ้โหมองซ้ายมองขวาจังหวะนี้โดดใส่แว่นดำไปแล้วครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยผมจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆซองเลมายังไงซองเลมายังไงเต็มจอหรือเปล่าเต็มจอหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงซองเลไหลมาไหลมาโอ้โหอีกซองเดียวเท่านั้นอีกซองเดียวเท่านั้นจะเต็มจอหรือไม่เต็มจอหรือไม่ซองเดียวซองสุดท้ายมาแล้วโอ้โห1,000 คูณ 10ไป แล้วเนี่ยครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันแล้วจังหวะนี้ 3,000 กว่าไปแล้วโอ้โห 3,000 กว่าไปแล้วจังหวะนี้ยังไง 4,000 ไปแล้วครับผม 4,000 ไปแล้วนะครับโอ้โหจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆ 4,500 5,000 ไปแล้วครับผม 5,000 ไปแล้วนะครับโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจัดตึงมาแล้วผมจังหวะนี้ 6,000 ไปแล้ว 7,000 8,000 10,000 ไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยครับผมโอ้โห ไม่ไหวครับผมอย่างนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละ200ไปเลยนะครับผมโอ้โห ไปฮะลุยครับผมลุยต่อเลยผมตาละ200เรียกได้ว่าจัดกันแบบน่ารักน่ารักไปเลยผมจัดกันไปยาวๆผมพี่เสือของเรายังไง พี่เสือของเรายิ้มแยกเขี้ยวไปอีกแล้วผมจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆจังหวะนี้โอ้โหประทัดมาลูกเบลอ 1,000 คูณ 10ไป แล้วนะครับผม ประทัดไหลมาลูกเบลอเลยครับผมโอ้โห 1,000 คูณ 10ไปแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผม จัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันแล้วจังหวะนี้ไง 9,000 ยังไง 10,000 หรือเปล่า 10,000 ไปแล้วครับผมโอ้โหมาอย่างนี้เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมโอ้โห เอาแล้วผมวันนี้พี่เสือของเราบวกมา 25,000 ผมต้องพอแค่นี้ดีกว่าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ